สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดูเรื่องราวความรักทั้ง 12 ราศีในเดือนธันวาคมปี 2564 นั่นเองนะคะ เดินทางมาถึงสิ้นปีแล้วนะสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภของอริสคือท่านที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ อันนี้ใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทย ใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกปรับฟังปรับใช้กันได้ตามอัธยาศัยนะจ๊ะ วันนี้ใช้ตัวของ Tarot of the Sexual Magic นะ ก็หยิบไพ่มาให้เรียบร้อยแล้ว ขอเริ่มต้นที่คนโสดเหมือนเดิมเลยค่ะ เดินทางมาสิ้นปีแล้วเนาะ พฤษภทำไมยังโสดอยู่จ๊ะ ยังโสดอยู่จ๊ะ ดูซิ จริงๆสาเหตุของความโสดคือความกลัวนะ คือความกลัว ความกลัวที่จะมีความรักหรือการมีอดีตดีกว่า เอาอดีตมาอาจจะตามหลอกหลอน หรือบางทีแล้ว ช่วงนี้อลิต้องบอกว่าถ้าเดือนนี้คุณยังโสดอยู่อ่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณเห็นคู่รักของเพื่อนของคนนั้นของคนนี้อาจกำลังมีปัญหาอยู่หรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นอุปทานไปด้วยว่าเฮ้ยการมีความรักไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุข มันจะมีแต่ความกลัวอะไรของตัวเองเนี่ยก็จะเยอะเกินไป มันก็เลยเป็นสาเหตุของความโสดด้วยนะคะ ถ้าเรามองมาเทียบในเรื่องของทั้งปีเนี่ย ชาวพฤษภที่ยังโสดมาตลอดทั้งปีเลยนะคะ เราไม่ได้บอกนะว่าคุณเองอ่ะโสดแบบสนิทมาตลอดหรอก เพราะจริงๆแล้วมีบางครั้งค่ะที่คุณเองก็มีใจ มีหัวใจในด้านของความรักนะคะ อยากที่จะมีความรัก อยากจะถูกเติมเต็ม แต่คุณเองเนี่ยมักนะคะ ปีนี้เหมือนเป็นปีของเดือนของชาวราศีพฤษภเลยที่ ค่อนข้างจะผิดที่ผิดทางอ่ะบ่อยนะคะ รักคนมีเจ้าของบ้างแหละ รักคนไกลบ้างแหละ หรืออาจจะมีอุปสรรคในด้านของความรัก จนเยอะมากๆ จนทำให้คุณเองก็รู้สึกว่านั้นเรายังโสดต่อไปก็ได้นะ เราไม่ต้องการแบบความรักที่แบบตัวเองจัดการไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ดูเป็นพฤษภดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นชาวธาตุดินด้วยนะคะ บางทีแล้วรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวเองในด้านนี้ไว้ก่อน แล้วก็รู้สึก happy ก็จะ happy ไปเลยนะแต่เดือนนี้ค่ะก็ต้องบอกเนาะต่อให้ตัวเองยอมรับอะไรทุกอย่างได้ แต่เราบอกเลยว่าเดือนนี้มีเสน่ห์ค่ะ เสน่ห์ดึงดูดในด้านของความรักเนี่ยจะเข้ามาให้กับชาวพฤษภนะ แล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่าดึงดูดทั้งด้านดี เยอะกว่าด้านไม่ดีด้วย คือเสน่ห์เนี่ยมันจะดึงดูดคนมาหลากหลายประเภทอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ของชาวราศีพฤษภเนี่ยเราบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสเข้ามายื่นด้วยนะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่าเราขอพักเรื่องความรักไปเลยค่ะแม่หมอหนูไม่เอาแล้วความรักหนูอยากไปเรื่องของ passion เรื่องของเป้าหมาย เราก็บอกเลยว่าเสน่ห์มันก็จะทำงานในด้านของการที่คุณต้องการ ตั้งเป้าหมายชัดเจน เสน่ห์จะดึงดูดสิ่งที่ตัวเองอยากได้มา เพียงแต่ว่าคุณต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนเท่านั้นเองนะ เช่น โอเค ถ้าเราไม่ได้ต้องการจะเป็น feel ของความรักเนี่ย ฉันต้องการหาเงินฉันต้องการเปลี่ยนงานฉันต้องอะไรเงี้ยเสน่ห์เนี่ยมันก็จะไปดึงดูดให้คุณได้ไปเจอ connection ใหม่ๆไปเจองานใหม่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาด้วยเหมือนกันถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องราวความรักความรักตัวเองก่อนเริ่มต้นจากการรักตัวเองต่อมาเป็นเรื่องของเป้าหมายและการ เขาเรียกว่า passion เนาะแรงปรารถนาของตัวเองนะดังนั้นเดือนนี้ค่ะถ้าจะโดดเด่นในด้านของการสละโสดหรือจะเป็นเรื่องของการเจอเรามองว่า มีคนที่จะพุ่งเข้ามาโดยที่ชาวพฤษภเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวแล้วหรือว่าตั้งตัวไม่ทันหรืออาจจะงงๆก็ได้ว่านี่คือแบบเรามีความรักแล้วหรอเราแบบ เรากำลังถูกรักหรือเรากำลังที่จะเริ่มต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมีฟีลลิ่งนั้นนะแต่บอกว่าจะชัดเจนถึงขั้นแบบเฮ้ย สละโสดเลยนะ คิดว่ายังขนาดนั้นคิดว่ายังขนาดนั้นมันยังมีตัวเลือกอยู่เพราะว่าชาวพฤษภอาจจะเลือกตัวเองมากกว่าที่จะเลือกความรักก็ได้ค่ะนะคะก็เป็นเดือนที่ มีทั้งตัวเองแล้วก็มีทั้งความรักเข้ามาเนาะ วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูตอนแรกว่าจะไม่วุ่นวายพฤษภก็วุ่นวายแล้วเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยได้เหมือนเดิมเรื่องนึงเลยโอ้ยฉันจะ ยังไงกับพฤษภดีพฤษภระวังเรื่องของการที่จะไปรักคนมีเจ้าของอีกแล้วนะคะหรือว่ารักคนผิดที่ผิดทางรักคนยังไม่ได้ถูกจังหวะคือเขาเรียกว่ามันผิดจังหวะจนทำให้เราเสียเซลล์อีกแล้วอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายคุณก็อาจจะแบบเหมือนจะโทษความรักหรือว่า มองความรักไม่ดีเราไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้นนะพฤษภเราไม่ได้อยากให้คุณไปถึงขั้นนั้นเรามองว่าควบคุมตัวเองหน่อยละกันในวันที่คุณได้รู้สึกดีกับใครได้ชอบใครเนี่ย ให้สังเกตหลายๆด้านของเขาก่อนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพฤษภเดือนนี้นะพอจะปล่อยให้รักก็ปล่อยสุดเหมือนกันแต่พอคิดว่าจะไม่เอาเนี่ยก็นี่เหมือนกันมันเลยไม่มีความ balance ถ้าคุณ balance ตัวเองได้ สิ้นปีนี้มันจะได้มีเรื่องราวใหม่ๆเรื่องราวดีๆให้เข้ามาบ้างเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคุณก็จะจมปลักอยู่กับเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวที่มันไม่ควรที่จะมานั่งจมเลยนะคะคนโสดก็เลยจะเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ๆเป็นเรื่องของการยื่นข้อเสนอเป็นเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดในด้านของความรักนะคะแล้วก็ในด้านของการงานการเงินอะไรแบบนี้เข้ามาซะมากกว่านะใครที่มุ่งเน้นเป็นเรื่องของความรักอลิสบอกเลยว่าคุณจะได้แต่ถ้าคุณไม่ได้มุ่งเน้นนะคุณจะได้เรื่องอื่นแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าชาวพฤษภเนี่ยที่เป็นคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะดูดีในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกคนโสดทั้งหลายก็สาธุ99กันเลยแล้วกันนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีอยู่กลุ่มหนึ่งเลยแต่ทีนี้เราจะมาดูฝั่งของคนมีคู่มีตัวละครบ้างนะคนที่กำลังแบบคุยเดทๆยังไม่ได้แบบคอมมิตเมนต์อะไรเนี่ยก็ฟังด้วยได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะต้องบอกว่าแหย่กันไปแหย่กันมามานานมากแล้วเนาะสำหรับคนที่จีบๆก็มีโอกาสทำได้ดีมาพอสมควรเลยใครแต่งงานแล้วนะคะมีการโยกเขาเรียกว่าอะไรอะมีการปรับเลเวลอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของแบบความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นก็ได้นะใครที่เป็นแฟนอาจจะมองเรื่องของการวางแผนหรือ บางครั้งก็รู้สึกว่าอาจจะมีการเขาเรียกว่าพฤษภเนี่ยชอบ test หรือลองใจคนรักเนาะไอ้เรื่อง test เรื่องลองใจคนรักนะอลิสต้องบอกว่า พฤษภนี่อันดับหนึ่งเหมือนกัน <laughs> อันดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า test ไปลองใจมาเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะแต่ความสัมพันธ์ก็ยังบอกว่าเขาก็ยังพอเล่นด้วยเนาะจริงๆอ่ะคู่ที่เด่นๆกับชาวพฤษภก็เป็นพวกชาวธาตุไฟอลิสรู้สึกว่าถ้าใครคบกับเมษสิงห์ธนูนะจะค่อนข้างเป็นคู่ที่แบบ มวยถูกคู่อ่ะเรารู้สึกว่าดีดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นกับชาวธาตุลมเนาะอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบเถียงๆอะไรกันบ้างอยู่เหมือนกันแต่ว่านอกนั้นเรามองว่าถือว่าทำได้ดีในชาวพฤษภเลยทีนี้ถ้าเราดูในเรื่องของสิ่งที่จะโดดเด่นในเดือนนี้เหรอ พฤษภเองกับคนรักเรามองว่าเป็นไปได้ที่ว่ามันจะมีการแลกเปลี่ยนหรือเป็นเรื่องของการแบบคุยกันเป็นการที่ใครที่แบบครบรอบ anniversary นี่ก็ถือว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างจะแบบเฮ้ยพฤษภดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็รู้สึกว่าดีคือปัญหาคือถ้ามันมีปัญหาก็เพราะว่าอารมณ์แต่นอกนั้นเราว่าไม่ได้มีเป็นปัญหาอะไรมากนะก็ดูไปได้ดีอ่ะโดดเด่นอ่ะ พูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ พูดอะไรไม่ออกพูดอะไรไม่ออกไปพูดถึงปัญหาดีกว่าเพราะว่าเรื่องที่โดดเด่นมันเป็นเรื่องของการ take care การเอาใจใส่เนาะฝั่งพฤษภก็ทำได้ดีฝั่งแฟนก็ได้ดีด้วยเหมือนกันแต่ว่าในด้านของปัญหาคือการตัดสินละกันค่ะขอเตือนในเรื่องของการตัดสินในเรื่องของการแบบว่าเชื่อมั่นเกินไปอ่ะเชื่อมั่นในความคิดจนเกินไปจนทำให้พฤษภไม่ค่อยน่ารักเลยนะคะหรือพฤษภที่แบบว่ากำลังแบบพยายามอยากจะให้คนรักเป็นในทิศทางที่ตัวเองต้องการอันเนี้ยไม่ค่อยน่ารักนะคะอาจจะเป็น สักระยะหนึ่งหรืออาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆอ่ะคือลิคิดมองว่ามันเป็นแค่ช่วงเล็กๆน้อยๆที่คุณจะผ่านมันไปได้แต่เพียงแค่ว่าต้อง control มันดีๆดูมันดีๆดูมันชัดๆก็จะผ่านมันไปเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอลิต้องบอกว่าพฤษภนะเห็นไหมอลิจะพูดน้อยมากๆเลยเพราะว่า จริงๆมันเป็นเรื่องราวดีๆซะมากกว่ากับเรื่องราวที่ไม่ดีกับคนรักเนาะใครที่อยากจะ commitment มีโอกาสด้วยแล้วก็ คือแต่มันจะต้องเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันนะคะยอมรับในส่วนที่ เขาเป็นและเราเป็นแล้วก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไรตรงกลางดีกว่าความตรงกลางอะ ถ้าตรงกลางมันดีนะ มันไม่ต้องฝืนมันไม่ต้องยัดเยียดมันไม่ต้องแบบบีบเค้นรัดอะไรเลย ถือว่าชาวราศีพฤษภทุกคนเนี่ยจัดการเรื่องความรักค่อนข้างดีแต่ต้องเป็นฝ่ายจัดการทั้งหมดเลยนะคือโยนไปที่คนรักไม่ได้ถ้าคุณคบกับพฤษภเหมือนกันก็คราวนี้ก็ช่วยกันจัดการแล้วกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วลิเชื่อว่าเดือนนี้พฤษภคิดจะทำอะไรค่ะดูคนรักดีๆปุ๊บแล้วถ้าคุณอยากจัดการจับเวลาให้ดีดูเวลาช่วงจังหวะดีๆแล้วถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงอ่ะช่วงอารมณ์เนี่ยแหละสำคัญที่สุดคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรคนรักได้คุณอยากจะขอความชัดเจนจากคนที่คุณคุยอยู่คุณก็ต้องดูช่วงจังหวะโมเมนต์ดีๆอย่าทำอะไรให้มันตึงเครียดอย่าทำอะไรให้มันบีบคั้น นอกนั้นคุณจะรอดพฤษภถือว่ามาได้ดีก็ถือว่าอยู่ในติดฝั่ง top ด้านบนนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอลิสเลยไม่ได้พูด ยาวมากกับคลิปนี้สำหรับคนที่มีตัวละคร ดังนั้นในเดือนต่อไปคุณมาดูอีกนะคะ หรือว่ามาเป็นในเรื่องของการดูพิกอาการหรือการเจาะจงหรือใครที่ต้องการแบบดูส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภทุกๆคนเลย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย